ตอนนี้เป็นทางลงนะครับ ต้องค่อยๆลงนะครับ ชันมาก อาจจะเห็นว่าเป็นทางคอนกรีตก็จริงนะครับ แต่ชันมากๆนะครับ ข้อเสียก็คือเราไม่รู้เลยว่าจะมีรถคันไหนสวนลงมาสวนขึ้นมานะครับ ก็ค่อยๆลงนะครับ ทางชัน ก็ภาวนาอย่าให้มีรถคันไหนสวนลงมานะครับ ตอนลงนี่ผมก็ใช้ 4Lo เนาะ เพื่อให้มี ระบบควบคุมที่ดี นะครับ ลองดูที่แท่นเกียร์นะครับ เห็นไหมครับ ผมอยู่ในตำแหน่ง 4Lo นะฮะ เกียร์ฝากอยู่ในตำแหน่ง 4Lo นะครับ ในขณะที่เกียร์หลักก็อยู่ในตำแหน่ง D ตัวนี้ครับจะมีแรง torque Engine brake พอสมควรเห็นไหมครับ พอสมควรนะครับ Engine brake ใช้ได้เลย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลงแล้วเห็นไหมครับ เห็นหมอกไหมฮะ โอ้ ต้องค่อยๆหย่อนนะครับ ตรงนี้ ต้องเชื่อมั่นในสมรรถนะรถดูแลรถให้ดีนะครับ เป็นทางหินลอยด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ต้องค่อยๆหย่อนนะครับ ค่อยๆหย่อนเลย ผมใช้คำนี้เลยนะฮะ ค่อยๆหย่อนนะครับ ค่อยๆหย่อน นะครับ ขวาเป็นภูเขาซ้ายเป็นเหว นะครับ ต้องค่อยๆหย่อนนะฮะ ตอนนี้ถ้าจะดูที่ขาผม ถ้าดูที่ขาผม ผมปล่อยเบรกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ผมใช้ Engine brake นะ ผมปล่อยเบรกเลยนะ เห็นไหมครับ นะฮะ เดี๋ยวพอถึงนี้อาจจะต้องกดนิดนึง เบรกนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ Engine brake ของ 4Lo ซึ่งมี อัตราทดเฟืองที่สูงมาก นะครับ จริงๆ สามารถทำความเร็วได้มากกว่านี้นะ แต่ว่าก็แสดงให้เห็นนะครับ ว่าวิธีขับยังไงนะ ผมปล่อยเบรกเห็นไหมครับ ผมปล่อยขาดูนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือความเร็ว Engine brake ของ Jeep Grand Cherokee 2.7 CRD ในตำแหน่งเกียร์ low เห็นไหม 4Lo ผมขับได้ง่ายๆเลยนะครับ มาลงเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ นิ่มๆนิ่มๆเลยนะฮะ ปล่อยนี่คือปล่อยเบรก ปล่อยคันเร่ง ปล่อยทุกอย่างนะครับ โอเค พอถึงในตำแหน่งนี้แล้วเราก็ เข้าเกียร์เป็นเกียร์ปกติ นะครับ วิธีการก็คือ เข้าเกียร์หลักในตำแหน่งเกียร์ N นะครับ แล้วก็ใส่ 4 High ปกติ แล้วก็ตบมาที่ตำแหน่ง D เป็นเกียร์ปกติ นะครับ นี่เป็นวิธีการขับรถลงเขาโดยใช้ Engine brake นะครับ ในกรณีที่รถมีน้ำหนักมากๆ แล้วก็ทางชันมากๆ ก็ใช้ 4Lo นะครับ ในตำแหน่งเกียร์ที่มีค่า torque สูงๆนะครับ ลงมาด้วยความปลอดภัยสวัสดิภาพนะครับ โอเคครับ